วันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศการถ่ายรูปโปรไฟล์ระหว่างนนท์กับพี่ฝ้ายนะครับเศร้าในจังหน่อยนะวันนี้บอกได้ตื่นอยู่ <laughs> ไป
ลองเสื้อไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
พอดีมากพร้อมแล้วกับงานวันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงสตูแล้วนะครับที่จะถ่ายทำลุคแรกครับผมบอส
ต่อไปก็จะเป็นชุดที่2ครับผมชุดแรกผ่านไปชุดที่2มาในธีม ครีมน้ำตาล
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตที่ขีดให้เราพบเจอเธอก็เธอไว้ให้นานเท่านาน
ลุคที่3วันนี้หลายลุคนะครับ นั่ง
ไม่ใช่ละ
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ทรงยัง bad sad
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด โอ้ยบิดจนปวดเอว ชุดสุดท้ายครับมาในธีมที่เราชอบที่สุด หมอลำซิ่ง อีสานบ้านเฮา
เอาอ้ายลืมหูซิบ
ลืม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 
คัด
เลิกกองครับ
โอ้ยกว่าสีแล้ว
เรียบร้อยแล้วไปกลับบ้านกันเดี๋ยวรอดูรูปได้เลยนะครับ
จากไป